สวัสดีค่ะนะคะ มุมนะการเข้าครัววันนี้ก็จะพามา <coughs> ทำอาหารหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าเป็นอาหารไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นนะ เป็นอาหาร <coughs> เป็นอาหารเกาหลีนะคะ ก็คือกิมจินะคะ กิมจินะคะ ก็ทำจากผักกาดขาวพอดีว่าเนี่ยค่ะ ผักกาดขาวเยอะมากเลยนะคะ นี่ผักกาดขาวใครผักกาดขาวแม่สามีเขาปลูกนะคะ แล้วก็ อ่าเอามาให้นะเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรทำนาเบะก็คือ <coughs> เบื่อแล้วนะคะ ก็ยังกินไม่หมด เดี๋ยวเรา มาทำกิมจินะ พอดีการไปเจอ กระปุกเนี่ย กระปุกอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ <laughs> บ้านหลังนี้พูดเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราเนาะก็ไม่ใช่บ้านเรานั่นแหละเมื่อก่อนเนาะ เอ้ยมืดจัง นี่ก็การก็คิดถึงกิมจิเลย เดี๋ยวเราจะ มาทำกิมจิกันนะคะ แล้วก็ใส่ในกระปุกใหญ่ๆเบ้อเร่อนี่แหละ เก็บไว้กินได้ เป็นเดือนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ เพราะว่าเวลาเรากินเนื้อย่าง กินหมูย่างเนี่ยค่ะ กินกับกิมจิแล้วอร่อยดีนะคะ <coughs> ส่วนกิมจินี่ก็เก็บไว้ได้ละนานเป็น ได้นานเลยอ่ะ เออ เป็นเดือนๆนะในหน้าหนาวเพราะว่าดูเพื่อน เห็นไหม อากาศหิมะตกแบบเนี้ย ข้างนอกก็ ศูนย์องศานะ อาจจะติดลบบางวันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิมจิกันนะคะ ใช้ซอสกิมจิที่เป็นขวดแบบนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นก็จะมีแบบนี้ก็คือสำหรับ นี่นะคะ เป็นซอส เอ้ยมืด งงอ่ะ ยืนตรงไหนดิ แสงไม่ได้นะคะเพื่อน มันมืดไง นี่นะคะเป็น ซอส เป็นซอสกิมจิแบบว่าขวดเป็นน้ำกิมจิสำเร็จรูปนะคะสำหรับที่ญี่ปุ่นก็จะ มีน้ำกิมจิแบบนี้เนาะก็ มันไม่สะใจนะคะ มันไม่ไม่สะใจคน คนไทยอย่างเรานะ เพราะเราชอบกินกระเทียม กินเผ็ดอะไรเงี้ยเราก็จะเลยจะเพิ่ม พริกนะคะ อันนี้เป็นพริกเกาหลีนะคะ นี่เป็นพริกป่นเกาหลีนะก็สีมันก็จะจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ใช้พริกป่นแบบบ้านเราก็ได้อาจารย์คิดว่านะ หรือพริกป่นจีนอะไรเงี้ย น้ำกิมจิกระเทียมเนี่ยกระเทียมเพิ่มมานะ สับสับสับแล้วก็ ขิงนะคะ ขิงประมาณ ครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันว่าจะเอาสะใจแค่ไหนก็สามอย่างแค่นี้นะคะ นี่ ก็ หั่นเป็น ประมาณนี้ นี่สวยๆเลยค่ะ จะทำแบบยาวๆแบบนี้ก็ได้เนาะแต่เราไม่ทำเรา ทำเป็นชิ้นเล็กๆไปเลยตัดไปเลยค่ะ ใส่กะละมังค่ะ หั่นไปเลย โหเยอะเหมือนกันเนี่ย หัวหนึ่งนะคะนี่ก็เสียดายก็ ใส่เกลือ โรยเกลือนะคะ ตรงนี้คือเกลือนะ เกลือสำหรับ ผักดองดองผักก็ดีนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ล้างออกนะ นี่เยอะ เยอะมากเลยนะเพื่อนเยอะ ช่วงที่รอเราก็ นี่ค่ะปอกสับกระเทียมไว้ก่อนเลย เปลือก เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ครึ่งชั่วโมงละกลับ กลับด้านนะคะ เราจะไม่ขยำนะคะ นี่เริ่มแบบสลดน้ำแล้ว เสร็จแล้วก็ล้าง เค็มอยู่นะ ครึ่งชั่วโมงเองเนาะ ถ้าเค็มมากก็ แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งก็ได้เพื่อให้ น้ำเกลือเขา ความเค็มเขาออกไปเนาะ อืม เพราะว่าเขาเริ่มจืดแล้ว นี่ใส่ไปเลย ดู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 ใส่ไปเลยหมดขวด ขวดจะพอหรือเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเติมพริกนะคะ เสร็จแล้วก็ ใส่นี่ไปค่ะ ใส่ไปเลย ขิงกับกระเทียม แล้วก็พริกนี่ค่ะพริก <laughs> พริกตรงกลาง เนี่ยใส่ไปเลย ทัพพีหนึ่งอู้ ค่ะไม่มีนั่นนะเพื่อนไม่มีใบ อะไรนะขึ้นช่ายเหรอ นี่โอ้ย เผ็ดแล้วลุงจะกินได้ไหมเนี่ย ใส่มันสีสันสดใสไปเลย เอามือเอามือเอามือขยำก็ได้นะ เอาไม่ใช่ขยำเอาแบบคลุกอะไม่ต้องขยำให้ไอ้นี่เนาะ อันนี้สูตรเราเองนะคะ สูตรทำแบบเพิ่มเติมนะง่ายๆเพื่อน ไม่ต้องกวนแป้งให้ยุ่งยากนะ ไม่ต้องทำแบบสูตรโบราณสูตรอะไรนะ ของแท้อะไรเงี้ยอันนี้เป็นสูตรแบบว่า รวดเร็วนะคะ สูตรคนขี้เกียจค่ะ แต่ว่าได้รสชาติที่แบบอืมเจ้มจนนะ เจ้มจนแบบว่า กระเทียมขิงแบบสะใจอะไรเงี้ยแต่ว่า สำหรับคนชอบกระเทียมชอบรสจัดนะคะดู ใส่พริกอีกไหมคะเพื่อน ประมาณนี้ มาชิมกันเลย โอเค โอเค <laughs> อืม ไม่เค็มมาก เดี๋ยวเราก็เก็บไว้ใน เนี่ยในกระปุกแบบนี้ค่ะ นี่ กิมจินะคะ ไว้กินตลอดฤดูหนาวเลยค่ะ กับเนื้อย่างนะคะ หรือว่าฉุกเฉินนะคะ กินได้กับทุกอย่างเลยค่ะ สไตล์คนขี้เกียจนะคะ